สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เรื่องภูมิศาสตร์ ในวันนี้นะคะในกิจกรรม Home Based Learning นะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของชีวภาคนะคะ สัปดาห์ที่ 17 ชั่วโมงที่ 1 ชีวภาคนะคะเป็นระบบชีวนิเวศนะคะ ที่มีอยู่หลายรูปแบบขึ้นอยู่ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ซึ่งส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะ ระบบนิเวศของแต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะสำคัญ 1. ป่าฝนเขตร้อนหรือป่าดิบชื้นนะคะ เป็นป่าไม่ผลัดใบ เขียวชอุ่มตลอดปี มีปริมาณฝนและความสูง ความชื้นสูง พบมากในเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะ ในประเทศไทยพบมากบริเวณภาคใต้ ป่ามีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ พืชพันธุ์ สัตว์ป่านกและแมลง ป่าไม้ผลัดใบนะคะ เป็นเขตร้อนจะผลัดใบในฤดูแล้ง และผลิในฤดูฝนนะคะ พบป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ซึ่งเป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้ขึ้นอยู่กระจัดกระจายนะคะ ส่วนเขตอบอุ่นจะผลัดใบในฤดูใบไม้ร่วง และจะผลิใบในฤดูใบไม้ผลิ พบมากในทวีปยุโรป ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ไม้ที่พบนะคะก็จะเป็นไม้โอ๊ก สัตว์ที่พบนะคะก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกและกวาง ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นนะคะ เป็นบริเวณที่มีทุ่งหญ้าปกคลุมทั่วไป ฤดูร้อนอากาศจะร้อนมาก พบต้นไม้น้อยชนิดส่วนใหญ่จะเป็นหญ้า ในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ เรียกว่าทุ่งหญ้าแพรี ในทวีปอเมริกาใต้เรียกว่าทุ่งหญ้าปัมปัส ในทวีปเอเชีย บริเวณประเทศรัสเซียนะคะ เรียกว่าทุ่งหญ้าสเตป ต่อมาทุ่งหญ้าเขตร้อนนะคะ มีฤดูแล้งยาวนาน มีต้นหญ้าสูง ต้นไม้ไม้พุ่มเป็นกลุ่มๆนะคะ บางแห่งมีป่าโปร่งขึ้นป่าปนอยู่ด้วย พบเป็นบริเวณกว้างในทวีปแอฟริกา อเมริกาใต้และออสเตรเลีย ในทวีปแอฟริกาเรียกว่าทุ่งหญ้าสะวันนา สัตว์ที่พบนะคะก็จะเป็นสิงโต ม้าลาย และควายป่า ต่อมาแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ มีไม้พุ่มเตี้ยที่ทนอากาศแห้งแล้งในฤดูร้อนได้ พบไม้พุ่มเปลือกหนา ใบเล็ก ผิวมันเขียวชอุ่มนะคะ ตลอดปี เช่นโอ๊ก มะกอกนะคะ ในฤดูหนาวนะคะ มีอากาศอบอุ่น และได้รับความชื้นจากทะเล พบโดยรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ต่อมานะคะ เทือกเขาสูงมีพื้นที่สูงกว่า 3,000 เมตร อุณหภูมิลดลงตามความสูงของพื้นที่ บางครั้งมีหิมะปกคลุมนะคะ เทือกเขาที่สำคัญของโลก เช่น เทือกเขาหิมาลัยในทวีปเอเชีย เทือกเขาแอลป์ในทวีปยุโรป เทือกเขาร็อกกี้ในอเมริกาเหนือ เทือกเขาแอนดีสในอเมริกาใต้ พบพุ่มไม้ขนาดเล็กและพืชที่ทนอากาศยาวนานนะคะ ทะเลทรายมีปริมาณฝนน้อย กลางวันมีอุณหภูมิสูงถึง 35 องศาเซลเซียส กลางคืนมีอากาศหนาวเย็น พืชที่พบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชใบเล็ก สัตว์ที่พบก็จะเป็นอูฐ จิ้งจอกทะเลทราย บางบริเวณนะคะ เป็นพื้นที่โอเอซิสที่มีน้ำใต้ดินอยู่ เหมาะสำหรับปลูกพืชบางชนิด เช่น ปาล์มกับอินทผลัมนะคะ ป่าสนหรือป่าไทก้านะคะ เป็นป่าในแถบซีกโลกเหนือที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิเย็นจัดถึงติดลบ 40 องศาเซลเซียส มีฤดูหนาวยาวนาน พบพืชตระกูลสน สัตว์ที่พบมีขน หรือชั้นไขมันหนา เช่น กวางมูส กวางเรนเดียร์ ทุนดรานะคะ เป็นทุ่งหิมะอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรที่ 60 องศาเหนือไปถึงบริเวณขั้วโลก มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี พื้นที่ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยธารน้ำแข็ง พบสิ่งมีชีวิตไม่กี่ชนิด เช่น แมวน้ำลายพิณ หมีขั้วโลก หมาป่าหิมะ นกยูงหิมะ กวางเรนเดียร์ กวางคาบูริ พืช กวางคาริบู พืชที่พบนะคะ เช่น ไลเคน มอส นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มี่ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาค แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ